เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้านรีวิวมอเตอร์ไบค์นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย STALLION MAKINA 250 SP PLUS นะครับผมปี 2020 เลยนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะครับผมชุดสีเป็นสีน้ำเงินนะสวยๆเงาๆเลยนะครับผมสะอาดกริบเลยนะเครื่องเดิมนะครับ250 cc นะเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยระบบคามูนะครับเจ้าคันนี้นะครับผมได้เป็นท่อเดิมนะครับผมนะ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะครับผมไฟหน้า LED ครับลูกค้ารถสวยๆสภาพดีๆนะทรงสไตล์คาเฟ่นะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผมแล้วเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะ โช้คสวยจริงๆเลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยดอกยางหลังแน่นๆครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้นะเลขไมล์ไม่เยอะเลยนะได้กุญแจมาถึง2ดอกเลยทีเดียวนะครับผม เจ้าคันนี้นะครับผมเลขไมล์นะอยู่ที่ 12,000 โลเท่านั้นครับเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ เสียงท่อนุ่มๆเพราะๆเลยเจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ 36,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย